กำลังหาหูฟัง in-ear หรือไม่ก็ earbud ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนขณะฟังเพลงดูหนังอยู่หรือเปล่าครับ ในคลิปวิดีโอนี้ใช้งบไม่ต้องแพงครับ เริ่มที่ 899 บาท หรืออยากจะอัปเกรดให้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผ่านรูปแบบ USB Type A ไร้สาย ก็เริ่มที่งบประมาณสัก 1,099 บาท และทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนี้ใช้งานอย่างไร iNewch รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดครับ ใครใครอยากรู้ขอค่าแรงในการทำข้อมูลหน่อยได้ไหมไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ผมครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้สักหน่อย ถือว่ากราบ คลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ iSUPER EVOBUDS Air 3 เป็นหูฟัง earbud รูปแบบแปะรูหูครับ ใส่นานๆก็ได้ เสียงรอบข้างได้ยินอย่างเล็กน้อย มิติเสียงเบส ลั่นในระดับกลางๆ เน้นใส่ชิลๆเพลินๆ ตามสไตล์ Gen Z กับหูฟังอีกรุ่นหนึ่งครับ มีชื่อว่า iSUPER EVOBUDS 3 เป็นหูฟัง in-ear รูปแบบยัดเข้ารูหู ปรับเปลี่ยนจุกหูฟังได้ 3 ขนาด มิติเสียงเนี่ยเหมาะกับการใช้ฟังเพลง เสียงรอบข้างถูกปิดมิดชิด แบตเตอรี่เยอะกว่า เปิดใช้งานได้นานกว่า และทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเขามีโหมดเกมมาให้ใช้งานด้วย ซึ่ง latency อยู่ในระดับ 68 millisec แต่ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียส iSUPER ครับเขามีรุ่น Game Link Adapter Dongle เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้delay ลดเหลือเพียงแค่ 20 millisec เท่านั้น เอาล่ะคราวนี้ครับเราจะเจาะลึกกันไปทีละรุ่นครับ เพื่อให้คนดูดูแล้วไม่งง สิ่งที่คล้ายกันผมจะพูดรวบไปในเรื่องเดียวกันเลยดีกว่าครับ และผมพูดถึงรุ่นไหนอยู่จะขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ดูตามนี้ เริ่มด้วยสีสันที่คุณสามารถเลือกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่ที่อยู่ในคลิปนี้ วงเล็บเฉพาะหูฟัง คุณสามารถเลือกได้ครับว่าอยากได้เป็นสีขาวหรือสีดำก็ตามแต่ เพราะทั้ง 2 รุ่นนั้นมีตัวเลือกเหมือนเหมือนกัน EVOBUDS Air 3 ครับ เป็นรุ่นที่ผมบอกว่าราคาอยู่ที่ 899 ในด้านของเคสชาร์จของเขานะครับ จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกับตลับแป้ง ซึ่งด้านในครับก็จะเห็นเป็นตัวพระเอกนอนแอ้งแม้งเอาไว้อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ยังไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ทางด้านขวามือของเคสชาร์จจะเป็น USB Type C สำหรับใช้ในการชาร์จไฟเก็บเข้าไปที่ตัวเคสชาร์จนะครับ ซึ่งในกล่องไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามผมพูดรวบไปเลยว่าคุณจะได้สายชาร์จ หน้าตาประมาณนี้ความยาวเท่านี้ รูปแบบหัวพอร์ตเป็น Type A to Type C ซ้ายมือของตัวเคสชาร์จนะครับเรียบแร่ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆ ด้านหลังเรียบแร่ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆ ด้านล่างของตัวเคสชาร์จเรียบแร่ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆ เปิดดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ เวลาคุณแกะกล่องออกมาใหม่เลยอ่ะคุณจะต้องลอกสติกเกอร์ ป้องกันริ้วรอยก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังที่เป็นตรงก้านหูฟังเนี่ยจะมีเป็นพลาสติกกันริ้วกันรอยให้อีกหนึ่งตำแหน่งลอกให้ดูตามนี้ หูฟังรุ่นแรกที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นรูปแบบ earbud นะครับก็คือเป็นลักษณะการสวมใส่แบบแปะหูไป ไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหู คราวนี้เรามาพูดถึงก้านหูฟังครับ หลักๆแล้วบริเวณตรงนี้จะมีเป็นโลโก้ของ iSUPER ทำการสกรีนเอาไว้ เราพลิกด้านซ้ายให้ดูพลิกด้านขวาให้ดูครับ วิธีในการแยกว่าหูฟังฝั่งไหนเป็นฝั่งซ้ายเป็นฝั่งขวาดูอย่างไรสังเกตตรงร่องบริเวณตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับ connector ที่ใช้ชาร์จตัวหูฟัง อาจจะมองด้วยกล้องไม่เห็นเพราะว่าเขาเขียนเป็นตัวหนังสือที่เล็กจริง ๆ เวลาเราเก็บเข้าเคสชาร์จเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนมันซ้ายอันไหนมันขวา เพราะเราไม่สามารถใส่สลับข้างกันได้ มันจะไม่ลงล็อกลงเบ้านะครับ นี่เลยใส่เข้าไปถ้าถูกต้องจะต้องลงเบ้าแบบนี้ และปิดฝาเคสชาร์จ เพื่อให้เขาอยู่ในสถานะ standby ชาร์จแบตไปในตัว สีขาวสีดำสวยเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ มีชื่อว่า iSUPER EVOBUDS 3 ดีไซน์เคสชาร์จของรุ่นนี้ไม่ได้เป็นรูปแบบการเปิดเป็นตลับแป้งเหมือนรุ่นเมื่อกี้นะครับ จะเป็นลักษณะเปิดฝาด้านบน ซึ่งฝาด้านบนจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า body ด้านล่างเห็นไหมเรามาพลิกด้านซ้าย พลิกด้านขวาให้ดูก่อนไม่ได้มีรายละเอียดใดๆ พลิกไปดูที่ด้านหลัง ก็จะเรียบแปร่ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆครับ พลิกมาดูกันที่ด้านล่าง จะมีเป็นรูชาร์จ USB Type C เปิดให้ดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับ เบื้องต้นเลยเวลาซื้อมาใหม่ ต้องลอกสติกเกอร์กันริ้วกันรอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราหยิบตัวหูฟังออกมาให้ดูกันเลยดีกว่าครับ ในด้านของงานดีไซน์นะอย่างที่ผมบอกไปนี่คือหูฟัง In Ear รูปแบบยัดเข้าไปที่รูหูนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นการบอกว่าข้างไหนข้างซ้าย ข้างไหนข้างขวา อย่างในรุ่นนี้เองเราเอาสีดำมาโชว์ มันก็อาจจะสะท้อนกับแสงแล้วมองง่ายหน่อยว่าอันนี้เขียนว่า L หรือ R กันแน่ เห็นปะเห็นชัดกว่าสีขาวเยอะเลย พลิกกันไปดูกันที่ก้านหูฟังกันบ้างดีกว่าครับ จะสังเกตว่ามีการสกรีนเป็นโลโก้ของ iSUPER เหมือนกันแบบเป๊ะๆนะครับ ผิววัสดุของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นผิวมันๆลื่นๆเงาๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาโดนแสงไฟมันจะยิบยับสวยมากกว่า งั้นเอางี้ครับผมจะเล่าถึงความแตกต่างระหว่างหูฟังทั้ง 2 รุ่น ว่ามันต่างกันอย่างไร และคุณผู้ชมคิดตามครับว่าชอบแบบไหนมากกว่า เริ่มต้นตั้งแต่ iSUPER EVOBUDS Air 3 หรือว่ารุ่นเริ่มต้น 899 บาท รูปแบบการตัดเสียงจะเป็นแบบ Adaptive ANC ครับ คือหูฟังเนี่ยจะมีการปรับระดับการตัดเสียงภายนอกโดยอัตโนมัติ มันก็สะดวกดีครับ ไม่ต้องมาเลือกไม่ต้องตั้งค่าใดๆ แต่สำหรับ iSUPER EVOBUDS 3 หรือว่ารุ่นที่ราคาสูงกว่า 100 บาทเนี่ยสามารถปรับรูปแบบการตัดเสียงรบกวนภายนอก หรือว่า ANC ตามใจเราต้องการได้เลย เราสามารถที่จะเปิดมือถือของเราและโหลดตรงๆจาก Play Store ได้เลยครับสำหรับรุ่น EVOBUDS 3 เนี่ยนะ เราตั้งค่าการตัดเสียงรบกวนภายนอกเป็นโหมดได้ครับ โดยจะแยกย่อยออกมาตามนี้ โหมด Indoor หรือว่าตัดเสียงรบกวนตอนอยู่ในอาคารปรับได้ 3 ระดับครับ โหมด Commuting จะสามารถตัดเสียงรบกวนได้อีก 3 ระดับครับ และโหมดสุดท้าย Noisy หรือว่าโหมดในการใช้ตัดเสียงรบกวน ขณะที่คุณเดินทางตามรถตามเรือตามเครื่องบิน แล้วมันมีเสียงเครื่องยนต์ดังรำคาญไปหมดเนี่ยโหมดนี้ก็ปรับได้อีก 3 ระดับครับ และโหมดสุดท้ายครับ โหมดนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการตัดเสียงรบกวน แต่เป็นโหมดการตัดเสียงลม ซึ่งโหมดนี้อาจจะปรับระดับไม่ได้ เป็นการกดเปิดกดปิด ซึ่งเหมาะมากสำหรับใครที่จำเป็นจะต้องใส่หูฟัง และคุณอยู่ในธรรมชาติอะทะเลภูเขาก็ตัดเสียงลมทิ้งไปเลย หูคุณจะได้โล่งๆสบายๆนอกจากระบบตัดเสียงรบกวนแล้วครับสำหรับรุ่น iSUPER Evo 3 นั้นยังสามารถเปิดโหมดรับเสียงภายนอกมาให้เราได้ยินในหูฟังได้ด้วยเผื่อใครเรียกชื่อเราอยากคุยด้วยตอนนี้ก็ไม่ต้องถอดหูฟังออกได้ยินชัดเลยว่าเขาพูดว่าอะไร หรือคุณกำลังเดินทางกลับบ้าน เดินอยู่บนฟุตบาท เดินอยู่ริมถนน คุณเปิดโหมดนี้ทิ้งเอาไว้ครับ จะได้ยินเสียงรถ จะได้ยินเสียงเรียก จะได้ยินเสียงว่าเขาเตือนให้เราระวัง ปลอดภัยไม่อันตราย แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่ที่ตัวหูฟังนั้น มีไมโครโฟนให้คุณทั้งหมด 6 ตัวครับ ซึ่งไมโครโฟนทั้งหมดนี้จะช่วยในการตัดเสียงรบกวน ANC เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง และก็ยังช่วยให้เสียงตอนเราคุยสนทนาสายชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ทดสอบคุยนอกบ้านให้ดูพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างว่าสรุปแล้วไมโครโฟนของทั้ง2รุ่นนั้นเก่งพอๆกันหรือเปล่า
โอเคแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ข้างนอกสถานที่อย่างเรียบร้อย
แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องของไมโครโฟนของหูฟังทั้ง2รุ่นนะครับฝั่งซ้ายของผมเองเนี่ยก็เป็นบัตร Air 3นะครับแล้วก็ฝั่งขวาของผมเป็น
บัตร3นะครับผมก็ได้ใส่รุ่นละข้างประมาณนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะตัดสลับ
ให้ฟัง3แหล่งเสียงแล้วกันนะครับนั่นก็คือเสียงที่มาจาก
กล้องที่กำลังถ่ายของผมอยู่
อีกอันนึงเป็นหูฟังบัตร Air 3แล้วก็บัตร3นะครับเพื่อเปรียบเทียบให้ฟังว่าเวลาที่เราคุยสนทนาสายเนี่ยเสียงมันจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ในสภาพของการใช้ชีวิตจริงอะนะเช่นยืนรอรถอยู่หรือว่า
นั่งมอไซค์วินอยู่อะไรอย่างเงี้ยปลายทางเขาจะฟังเรารู้เรื่องหรือไม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเสียงทั้งหมดที่ผม
เอามาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ฟังเพื่อตัดสิน
ใจครับ โอ้โหแดดนี่ร้อนจริงๆเลยนะ
เนี่ยเมื่อวานยังฝนตกอยู่เลยอะไรของเขาเนี่ย
การปรับตั้งค่าของหูฟังนะครับ เราสามารถปรับ EQ ได้ตามใจหรือแม้จะใช้ preset จากค่าโรงงานก็ได้ครับ และแน่นอนว่าเราสามารถปรับแต่งปุ่มได้ด้วยว่า ปุ่มการทัชครั้งเดียว ปุ่มการทัช2ครั้งนั้นอยากให้เป็นคำสั่งอะไร ใช้งานก็ง่าย และด้วยความที่ว่ารีวิวหูฟังนะครับ แล้วก็เป็น 2 รูปแบบด้วยนะ ทั้ง earbud และ in-ear และด้วยความที่ว่าหูฟังสมัยนี้นะครับเขาจะต้องรองรับการเชื่อมต่อมือถือได้ 2 อุปกรณ์ ยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าเราอาจจะมีมือถือ Android 1 เครื่อง แล้วก็อาจจะมีเป็นมือถือ iPhone แถวนี้ไม่มี iPhone ให้หยิบ เพราะฉะนั้นเราอนุมานว่าอันนี้คือ iPhone แล้วกัน เราสามารถเชื่อมต่อเครื่อง 1 เครื่อง 2 พร้อมๆกันได้ ก็เปิดเพลงไปเลยครับ เดี๋ยวหูฟังจะสลับเสียงจากอุปกรณ์อัตโนมัติให้ โดยที่เราแทบไม่ต้องไปจัดการอะไรเลย ในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานแบบต่อเนื่องเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนั้นไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า iSUPER EVOBUDS Air 3 เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่ตัวหูฟังความจุข้างละ 27 มิลลิแอมป์แต่ว่าในฝั่งของ iSUPER Evo 3 มีแบตเตอรี่ที่ตัวหูฟังข้างละ 35 มิลลิแอมป์ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งานต่อเนื่อง ลักษณะที่ว่าหยิบหูฟังออกมาปั๊บใส่เข้าไปในหู แล้วไม่เก็บเข้าไปที่ตัวเคสชาร์จอีกเลยเนี่ยสำหรับรุ่น iSUPER EVOBUDS 3 รุ่นที่เป็นหูฟัง In-ear เนี่ยจะใช้งานได้นาน 6 ชั่วโมง เมื่อคุณปิดโหมดการตัดเสียงรบกวน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น iSUPER EVOBUDS Air 3 รุ่นที่เป็นหูฟัง earbud เมื่อคุณปิดโหมดตัดเสียงรบกวนจะใช้งานได้นาน 4 ชั่วโมง แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ หูฟังทั้ง 2 รุ่น คุณจะได้แบตเตอรี่ในตัวเคสชาร์จเท่ากันนั่นก็คือ 380 มิลลิแอมป์สามารถจะชาร์จใช้ชาร์จใช้ได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมงคำว่าชาร์จใช้ชาร์จใช้คืออะไร เวลาที่คุณเอาหูฟังออกมาใช้งาน แล้วสักพักหนึ่งคุณเก็บเข้าไปที่ตัวเคสชาร์จ และอีกสักพักหนึ่งคุณก็หยิบออกมาใช้อีกรอบหนึ่ง แบบนี้เขาเรียกว่าชาร์จใช้ชาร์จใช้สะสมกันไป จะได้ไม่งงอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็ยังคงเหลืออีกหนึ่ง product ที่ไม่ได้พูดถึงเลย นี่คือ iSUPER Game Link Adapter Dongle ครับ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่น ๆ นอกเหนือจากมือถือและแท็บเล็ต ยกตัวอย่างครับโน้ตบุ๊ก PC PlayStation อะไรก็ตามแต่เนี่ย การเชื่อมต่อคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์คือ USB Type A พูดง่ายๆ หรือบางอุปกรณ์ครับ ก็เชื่อมต่อเป็น รูปแบบ USB Type C คล้ายๆกับที่เราเสียบที่มือถือนั่นแหละ แต่ข้อแตกต่างก็คือไอ้เจ้า dongle Game Link อันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเทคโนโลยีการรับส่งเสียงครับ จากเดิมบลูทูธเป็น Wi-Fi latency หรือค่าหน่วงเวลา delay มันต่ำลง และความเสถียรมันเพิ่มขึ้น ซึ่งการที่เราจะใช้งานผ่าน dongle อันนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรม ไม่ต้องติดตั้ง driver ครับ เป็นรูปแบบ plug and play เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีง่ายมากๆ
Game mode on. Dongle mode.
อันนี้ real time เลย กดปุ๊บมันดังเลย
Game mode.
Dongle mode.
สิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดก็ตามแต่เนี่ยรับประกันศูนย์ไทยไปให้เลย 1 ปีเต็ม หักไปก่อน 1 ปีเต็ม <laughs> ก่อนที่เราจะไปรู้ราคาในแต่ละรุ่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหมครับ กราบอีกรอบแล้วกันสำหรับ iSUPER EVOBUDS Air 3 นะครับ รุ่นที่เราบอกเอาไว้ตั้งแต่หัวคลิปว่าราคา 899 นี่คือตัวเริ่มต้นเลยครับ เราสามารถ add on ไอตัว Game Link ที่เป็น dongle Wi-Fi เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพิ่มราคามาเป็น 1,099 บาท คราวนี้ครับเรามาดูกันที่ iSUPER EVOBUDS 3 ครับ เฉพาะตัวหูฟังบวกเพิ่มมา 100 บาทเท่านั้น คิดง่ายๆอย่างนี้เลยสำหรับใครที่ไม่ชอบหูฟัง earbud เพราะใส่แล้วไม่สะดวกไม่ชอบ ใส่แล้วรู้สึกว่ามิติเสียงไม่เต็มอิ่ม อยากได้เป็น in-ear มากกว่า เพราะใส่แล้วสะดวกสบาย ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เยอะกว่าอะไรก็ว่ากันไปครับ ตัวนี้ราคาจะเริ่มที่ 999 บาท หรืออยากจะ add on ในตัว Wi-Fi dongle เข้าไปก็ได้ครับ เป็นราคา 1,199 บาทนั่นเอง ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าไอ้ Wi-Fi dongle นั้นจำเป็นแค่ไหน ซื้อตัวหูฟังไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้ชุด Wi-Fi dongle Game Link เนี่ย คุณสามารถมาซื้อไปใช้งานทีหลังก็ได้ ราคาขายแยก 299 บาทครับ ช่องทางการสั่งซื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือแม้แต่ Game Link dongle อะไรก็ตามแต่ Shopee Lazada หรือแม้แต่ช่องทางที่สุดแสนจะพิเศษครับตะกร้าซ้ายล่างนี้ก็มีปักลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆแคมเปญการจัดจำหน่ายเทศกาลพิเศษ 9.9 10.10 11.11 ตรงนี้ครับมีโปรโมชั่นให้คุณสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ เข้าไปเช็คราคากันสักนิดหนึ่ง เอาว่าคลิปนี้คงต้องส่งท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ดูแล้วเกิดคำถามส่วนใดก็ตามแต่อยากรู้อยากถาม พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีหูฟังที่น่าสนใจแบบนี้อีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ